สวัสดีครับผม จากช่องคลีนิคกฎหมายกับทนายหมวกแดง นะครับ ผมก็จะมาเล่านะครับในส่วนที่ได้ทำคดีไปสดๆร้อนๆนะครับเอาไว้ให้เป็นอุทาหรณ์ของท่านลูกความหลายๆท่านนะครับเกี่ยวกับการ สอบข้อเท็จจริงในคดีนะครับ มีหลายท่านนะครับเมื่อมาปรึกษาทนายแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ย ท่านจะ พูดไม่หมดหรอกนะครับ พูดไม่หมด มันจะทำให้คดีนั้นน่ะนะครับการ ที่จะ ตั้งรูปคดีในการต่อสู้คดีของทนายผิดพลาดนะครับแต่ในคดีเนี้ยนะครับสองคดีเนี้ยที่ที่ผมทำมากับทีมทีมงานทนายความ ของผมนะครับก็ได้ สอบข้อเท็จจริงจากลูกความนะครับอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ลูกความให้ความร่วมมือนะครับรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างนะครับ ในคดีแรกเนี่ยนะครับผู้เสียหายเนี่ยได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการนะครับในความผิดฐาน ยักยอกทรัพย์นะครับตามมาตรา สามห้าสองนะครับแต่ละกรรมก็จำคุกสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ ในคดีเนี้ยนะครับยักยอกเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยร้อง ร้องทุกข์กล่าวโทษมาทั้งหมด สี่สิบเจ็ดกรรมนะครับก็คูณกันไปว่า ว่าต่อสู้ถ้า ศาลพิพากษามาก็จะติดคุกกี่ปี นะครับในคดีเนี้ยนะครับทั้งสี่สิบเจ็ดกรรมนะครับก็ได้ต่อสู้คดีมาทั้งหมด สามปีกว่า นะครับก็สุดท้ายนะครับศาลชั้นต้นนะครับพิพากษายกฟ้องนะครับ ในคดีนี้ท่านอัยการเป็นเป็นโจทก์นะครับแล้วก็ผู้เสียหายร้องเป็นขอเป็นโจทก์ร่วมนะครับก็ต่อสู้กันมาสามปี นะครับศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องทั้งสี่สิบเจ็ดกรรม นะครับ ต่อมาโจทก์ร่วมขออุทธรณ์นะครับก็ได้ได้อุทธรณ์ทางเราก็แก้อุทธรณ์ไปนะครับศาลอุทธรณ์นะครับก็พิพากษามานะพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นยกฟ้องทั้ง สี่สิบเจ็ดกรรมนะครับ แล้วก็ โจทก์ร่วมนะครับขอฎีกานะครับแต่เป็นคดีที่ต้องห้ามฎีกานะครับ คดีเป็นอันสิ้นสุดนะครับก็ สามารถช่วยลูกความนะครับให้รอดพ้นคุกนะ ได้เกือบร้อยปีนะครับ <coughs> ต่อมาหลังจากที่ ผู้เสียหายในคนเดียวกันเนี่ยนะครับ ได้แพ้คดีในคดีนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็ได้นำเอา มูลคดีเดิมเนี่ยมาฟ้องอีกนะมาร้องทุกข์อีกนะครับมาร้องทุกข์ เป็นคดี ฉ้อโกงนะครับร่วมกันฉ้อโกงทั้งหมดสามสิบหกกรรมนะครับตามมาตรา สามสี่หนึ่งนะครับตามมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่งนะครับ โทษก็ กรรมละจำคุกสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็ดำเนินการมาทั้งหมดเนี่ยสองปีนะครับอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนชั้นอัยการนะครับทางผมและทีมทนายความเนี่ยก็ได้ดำเนินการ ทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมนะครับไปที่ พนักงานอัยการนะครับ ก็ ไปทราบนัดทั้งหมดสามสิบหกนัดก็สองปีกว่านะครับสุดท้ายแล้วนะครับในวันนี้ก็ ตัวผู้เสียหายเนี่ยได้ ถอนคำร้องทุกข์นะ อัยการก็มีคำสั่ง ยุติการดำเนินคดีกับจำเลยทั้งหมดนะครับรวมถึงลูกความผมด้วย นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะ มาเล่าให้ฟังนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับในเรื่องว่าในการที่จะคุยกับลูกความของตนเองแล้วก็ลูกความคุยกับทนายเนี่ย นะครับก็จะต้องเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันนะครับไม่งั้นจะช่วยเหลือกันไม่ได้นะครับอย่างคดีสองคดีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทั้งสี่สิบเจ็ดกรัมแล้วก็สามสิบหกกรัมเนี่ยนะครับทางลูกความก็เอาข้อเท็จจริงมาคุยกันว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับข้อมูลเป็นยังไงนะครับทางทีมทนายความเนี่ยก็ได้ นะครับช่วยเหลือนะครับตามข้อเท็จจริงนะสุดท้ายก็ชนะทั้งหมดนะครับทั้งสี่สิบเจ็ดกรัมทุกศาลนะครับแล้วก็สามสิบหกกรัมก็อัยการยุติการดำเนินคดีนะครับ ก็เป็นอิสระครับ ลูกความก็เป็นอิสระนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับลูกความครับท่านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ลูกความท่านอื่นนะครับหากจะปรึกษาข้อกฎหมายเนี่ยนะครับก็ควรนำข้อเท็จจริงมามาคุยกับทนายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือท่านใช้บริการของทนายคนอื่นเนี่ยนะครับก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมามาคุยกันนะครับไม่งั้นมันแก้ปัญหาให้กันไม่ได้ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิต ด้วยความระมัดระวังครับผม ครับขอบคุณครับผม